สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบหก นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สอง แล้ว ก็มาต่อกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการทดสอบนะ คลิปที่ สอง หลังจากคลางแคลงใจในเรื่องของการส่งออก JSON นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเขามีการตั้ง prefix นะเป็น เอ พี ไอ มี S ด้วยนะ ผมก็เอาออกก่อน การตั้ง route นะครับ slash ก็คือ home นะตัวนี้ home ก็จะไปเรียกถ้าเป็น static server นะ web server ก็จะไปเรียก index dot html หรือ index dot php ก็ว่าไป ก็มีอยู่สาม route get all employee กับ get employee นะ by ไอ ดี คราวนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่ม route นะแบบง่ายๆนะ อยากจะเลือกพนักงานทั้งหมดตามประเภทของพนักงานนะ เราก็เพิ่ม เพิ่ม route แบบนี้เลยนะ เราก็ไปสร้าง method เอา นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ พอมาถึงคลิปที่สองเนี่ย ถือว่าตัว Horse เนี่ยโอเค แต่ยังไม่มีการทดสอบในการดึงข้อมูลนะ ตัวนี้นะครับรอรับพอร์ตที่ แปดศูนย์แปดศูนย์ นะ แล้วก็มีตัว tproc อันนี้เลยนะครับ ในตอนแรกของเรื่องของการที่พูดถึง tproc แล้วก็ตัว callback ตรงนี้เนี่ยเป็น tproc นะครับ เป็น method ที่ทำงานต่อจาก method แรกนะ ก็คือหลังจากที่ประกาศให้มีการฟังรอฟังที่พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะ แล้วทำอะไรต่อ ก็มีการเขียน text นะว่าเซิร์ฟเวอร์รันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ localhost นะ แล้วก็พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ หรือ ไอ พี ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ ทดสอบรันนะครับ ก็รันขึ้นมาแล้วก็ทดสอบในเบราว์เซอร์นะครับ localhost พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ จะขึ้น not found นะครับ เพราะว่าเรามีการตั้งตัว prefix เอาไว้นะครับ ที่ของตัว route ดังนั้น home นะ slash เนี่ย ก็จะต้องพิมพ์ว่า slash เอ พี ไอ ด้วยนะครับ ถึงจะเจอ home ก็อันนี้จะถูกแล้วครับ ก็ถือว่าตรงนี้คือเป็นข้อความที่ได้จาก home นะ จากตัว index นะตัวนี้ตัว method เอ พี ไอ index ตัวนี้ก็จะมีการสร้างตัว JSON object นะครับ แล้วก็ใส่ pair ใส่ข้อความเข้ามา แล้วก็ส่งตอบกลับมาในรูปแบบของ JSON แต่จะสังเกตว่าตัวนี้จะมีตัว escape เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ จริงๆ Delphi น่าจะทำให้มันถูกตามรูปแบบมาตรฐานไม่ต้องใส่มา หรือว่าถ้าสั่ง encode หรือ หรือ decode ไปแล้วเนี่ย ก็คือถอดเข้าถอดออกตามตามชาวบ้านเขาทำกัน คราวนี้มาลองนะครับ employees ก็คือได้ข้อมูลพนักงานทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะระบุตาม ไอ ดี ได้นะครับ ใส่ สอง เข้าไปก็ได้เลข สอง มา ก็ตาม method นี้ get employee นะครับ ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยก็มีการสร้าง object นะ แล้วก็มีการ add pair นะ ก็คือทำทำทีละข้อมูลนะ employee หนึ่ง employee สอง จนถึง ห้า ในเรื่องของการจัดการ JSON เนี่ยที่ผมบอกว่าเหนื่อยคือตรงนี้แหละนะครับ เราควรน่าจะเป็นแบบส่ง เอส คิว แอล ให้ Database แล้วก็ส่งกลับมาเป็นเป็น JSON เลยนะพร้อมใช้งานนะตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ เอส คิว แอล เท่ากับนะครับก็ select ไปเลยว่าจากฐานข้อมูลไหน ในตัวอย่างก็จะเป็นของ employee นะครับ แล้วเราจะ where หรือ order by อะไรก็ได้ เดี๋ยวขอคอมเมนต์ในตัวโค้ดนี้ก่อน ต่อมาเราก็จะสร้างตัว dataset ขึ้นมานะครับ เป็นอย่าง tempquery sql นะแล้วก็ text เราก็ให้ค่าตัว เอส คิว แอล ตามที่เรากำหนดได้เลย ดังนั้นเมื่อมีการ Open นะครับ เปิดฐานข้อมูลขึ้นมา เราก็จะแปลงฐานข้อมูลนี้ Dataset เนี้ยไปเป็น JSON เลย อันนี้คือให้เห็นภาพ ภาพนะว่าเราจะส่งแบบ JSON ออกไปเลยนะเพื่อความสะดวกนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าภาพฝันนะ จะทำให้เป็นแบบนี้สั้นๆ มีอะไรเราไปแก้ที่ เอส คิว แอล อย่างเดียว มันจะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวแปลงโค้ดเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นไปตามต้องการ ตอนนี้ก็สรุปนะครับ สรุปของการทำ REST เอ พี ไอ Server นะครับ โดย Delphi ฐานข้อมูลที่ใช้ก็จะเป็นของตัว Firebird นะครับ เวอร์ชันสี่นะใช้ตัว Database Manager เนี่ยเป็น DBeaver นะครับ คือต้องบอกเลยว่าไม่แนะนำ เพราะว่าไม่รองรับภาษาไทยนะครับ คราวนี้มาดูโค้ดนะ โค้ดที่สำเร็จในเรื่อง อ่าเฉพาะของ method ที่เป็น CRUD นะครับ สี่ method หลักนี้ก่อน ในเรื่องของการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ แล้วก็ตัว send ไฟล์ อันนี้ติดปัญหายัง ยังแก้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็มองข้ามไปก่อน ก็จะได้ในส่วนของ method หลักไปก่อนนะครับ ก็มี get ตัวนี้ จะเป็น get all นะ แล้วก็มี get by ไอ ดี แล้วก็ get like นะครับ like name ก็คือมีคำว่านะ หาชื่อนามสกุล ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการลบข้อมูล ลบ แล้วก็อัปเดต เอ่อ ขาด create บี ไอ เนี่ย บี ไอ ก็คือ by by ไอ ดี by name อันนี้เป็น create ก็ต้อง เขียนเต็มๆไปก่อนนะครับ อันนี้คือ สำหรับ มือใหม่ Method Method จะเป็น post แล้วก็มา method handle นะครับ ก็จะเป็น create employee นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี เราก็ทำเลย ลักษณะนะครับ มันก็จะเป็นแบบเดียวกับของการ อัปเดตนะครับ ดังนั้นเรามี อัปเดตของตัว employee อยู่แล้วนะครับ เราก็สร้างใหม่หนึ่งตัวให้เป็น create เดี๋ยวทดสอบนะครับด้วยตัว Postman ทดสอบตัว method เบื้องต้นนะครับ CRUD เริ่มจาก get ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ home หน้าแรก ก็จะได้ข้อมูลมา จะเห็นว่าตัว escape เนี่ยผมถูกผมตัดออกไปแล้วนะครับ ไม่ให้มี คราวนี้ต่อไปก็จะเป็น อ่านข้อมูล พนักงานทั้งหมดนะครับ employee not found อ่ะเขียนผิดนะครับ โอเค ข้อมูลมาแล้ว มีทั้งหมด สี่ รายการ ต่อไปก็จะเป็น get by ไอ ดี ก็เป็น bi แล้วก็ตามด้วยหมายเลข ไอ ดี นะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม คราวนี้ลองอ่าขึ้นต้นชื่อเหมือนนะครับมา กับมานะ โอเค คือขึ้นต้นเหมือนนะครับ ลองกอไก่ กันชงอ่ะอันนี้ก็ ถือว่าโอเค ของเรานะครับในเรื่องของการ อัปเดต ก็ให้ระบุนะครับ by ไอ ดี ใช่ไหม by by ไอ ดี ครับ bi แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ที่เราต้องการอัปเดตนะครับ คราวนี้ในการอัปเดตเนี่ยก็ต้องใช้ฟอร์มนะฮะแนะนำให้เป็นตัวนี้ X World Wide Web Form ยู อาร์ แอล encoded นะ ก็ใส่ชื่อ field ไป ตัวอย่าง m name m phone นะ m name name เราไม่ต้องแก้ อันนี้จะแก้แค่สอง field นะครับ ก็คือ m phone กับ m name เนี่ย m phone กับ m image นะมันเป็น null อยู่ไม่มีค่า เราก็จะอัปเดตให้มันมีค่า สอง field นี้เท่านั้นนะครับ คือชื่อกับ ไอ ดี เราจะไม่อัปเดต แล้วก็ผมเขียนตัว method เนี่ย มีการเช็คไว้แล้วว่า ถ้าค่าตัวไหนเป็นช่องว่างนะครับ ก็จะไม่เอามาอัปเดต ตรงนี้เช็ค need update นะครับ เตรียมไว้แล้ว ก็มีการเขานะครับ need update ว่ามีกี่ field อันนี้เรามีสอง field นะ โค้ดกับ name ไม่อัปเดต อัปเดตแค่สอง field ใช้ method put นะครับ ลอง send ดู ติด debug เอาออกนะครับ มาดูที่ Postman อ่า status มาแล้ว update success ก็แสดงว่าตัว field ได้รับการอัปเดตแล้วลอง get ดู ก็ get ได้เลย send ข้อมูลก็ถูกบันทึกไปแล้วนะครับ ผ่าน เหลือลบกับ create Employee create นะครับ เขียน m endpoint นะยาวก็จะจำเองไม่ได้ ตอนนี้เราจะทดสอบในการสร้างนะครับ โดย method create error ครับ ก็แก้โค้ดไปก่อน send มาแล้วนะตอนนี้จะสังเกตว่ามีเครื่องหมายครอบค่า value แล้วนะครับ ส่งไป เอส คิว แอล row effect นะครับ จะเห็นว่าเป็นหนึ่งอ่า แสดงว่าสำเร็จแน่ๆ มาดูที่ตัว postman create สำเร็จนะครับ create success ก็ลอง get นะครับ เมื่อกี้คือ employee ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี ห้า นะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ดังนั้นถ้าเราเพิ่ม ไอ ดี ที่หก เขียนตัวเขาเรียกอะไร เขียน endpoint ยาวๆนะครับ ก็ลืมเองแหละ คนที่หกนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นพนักงานหกนะเอาง่ายๆแบบนี้แหละ ลองคำสั่ง method ก็ต้องเป็น post นะครับ ไม่ต้องเบรกแล้วรันเลยนะ create success นะก็ get ดูได้เลยหก employee by ไอ ดี B I หกนะเรียบร้อย ลอง get ทั้งหมดดู employee มีหกคนไหมนะหกคน ขาดอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่เรายังไม่ทดสอบคือเรื่องของการลบข้อมูล ใช้ method delete นะครับ จากนั้นก็มากำหนดว่าจะลบใครก็ by ไอ ดี ทดสอบลบคนที่หกนะครับ ทดสอบลบคน ไอ ดี หมายเลขหก ตัว body นี่ไม่จำเป็นนะครับ ก็นอนไป ลองเซนดู delete success นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะ get ก็จะต้องไม่มี record เป็นศูนย์ ลอง get all ดู มีแค่ห้าคน อ่าสำเร็จคือจบ อันนี้ถือว่าจบหลักสูตร ของการทำ REST เอ พี ไอ Server นะครับ มี สี่ method หลักๆ C R U D นะครับ อันนี้ครบแล้ว ก็เดี๋ยวปรับแต่งโค้ดอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะโพสต์ขึ้น GitHub ในส่วนเรื่องของตัว ตัว Upload Image หรือ Upload ไฟล์เนี่ยตอนนี้ติดปัญหาครับ และในส่วนของการ Response ที่เป็น Image หรือไฟล์เนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ข้ามไปก่อน สรุปเนื้อหาให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับคลิปที่ หนึ่ง ก็เป็นการเกริ่นนำเกี่ยวกับ Rest เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็มีการทดสอบนะในคลิปที่หนึ่งเนี่ยก็แบบง่ายๆนะครับ ว่าครั้งแรกเนี่ยตั้งใจเพียงแค่ว่าอยากรู้ว่ามันใช้งานง่ายหรือยากนะครับ ส่วนในคลิปที่สองนะครับ ก็ได้โค้ดตัวใหม่มาจากตัว GitHub นะครับ เขาก็เป็นการจำลองในการส่งไอตัว JSON นะครับ แต่ว่าผมก็มาแปลงนะครับ มาเป็นให้มันทำงานกับฐานข้อมูลจริงๆนะ เป็นฐานข้อมูลของ Firebird นะครับ แล้วก็ใส่ method ให้ครบ CRUD นะครับ เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นภาพนะครับว่ามันสามารถทำงานได้นะ แล้วก็ในคลิปต่อไปในคลิปที่ สาม ก็จะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าเราเตรียมฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็เริ่มทำตัว route นะ แล้วก็ทำ endpoint แล้วก็ไปเขียนตัว method นะ อย่างไร ติดตามชมคลิปต่อไปครับ